สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ทบทวนตัวเลขเลขอาราบิก และเลขไทย เลขอาราบิก เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 และเลข 10 ต่อไปเราจะมาดูเลขไทยกันบ้างนะคะ เลข 1 ไทย เลข 2 ไทย เลข 3 ไทย เลข 4 ไทย เลข 5 ไทย เลข 6 ไทย เลข 7 ไทย เลข 8 ไทย เลข 9 ไทย และเลข 10 ไทย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเล่นเกมเติมตัวเลขที่หายไปนะคะ เด็กๆว่าเลขอะไรที่หายไปคะ มีเลข 1 เลข 2 ข้างหลังเลข 2 ก็ต้องเป็นเลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 และเลข 10 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ